ความคาดหวังของประชาชนจากประสบการณ์ทำงานของผมเนี่ย เชื่อว่าเขาคาดหวังว่าตำรวจยุคใหม่เนี่ยต้องเป็นตำรวจที่ มีคุณธรรมจริยธรรม นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผมมีโอกาสมาทำงานที่กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางเนี่ย นะครับเราฝึกตำรวจ ทั้งตำรวจที่ทำงานแล้วแล้วก็ตำรวจที่ จะจบใหม่ไปรับราชการตำรวจเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะครับ โดยเฉพาะตำรวจจบใหม่ ถ้า ในมุมมองของเราเนี่ยเขาก็เหมือนผ้าขาว นะครับจากนักเรียนเลยนักเรียนชั้นม.ปลาย จบการศึกษาจากชั้นม.ปลายไม่มีประสบการณ์ในการทำงานไม่มีประสบการณ์ในเรื่องกับการพบเจอในสิ่งที่ยั่วยุสิ่งเร้าต่างๆนะครับเราต้องปลูกฝัง เราต้องสร้าง นะครับน้องๆเหล่านี้เนี่ย ให้มีภูมิต้านทานให้มีภูมิคุ้มกัน ให้รู้จักปฏิเสธสิ่งเร้าต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นตำรวจที่ มีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ย ผมจะเริ่มต้นนะครับสร้างโครงการ ตำรวจที่มีคุณธรรมให้สำเร็จ ถึงแม้จะเป็นจุดเริ่มต้นแต่ผมเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถสร้าง ผลิตเป็นตำรวจที่ดีมีคุณธรรมได้ครับ